ใครกำลังตามหารถครอบครัววันนี้นะคะ จัดปาเจโร่ขับ 4 มาให้แล้ว คันนี้ผ่อนเบาๆ สบายๆ 14,000 บาทเท่านั้นนะคะ ได้เป็นปี 2020.21 เลย คันนี้ได้โฉมหน้า Minor Change นะคะ กล้องหน้ามีมาให้นะคะ คันนี้บอกเลยมีเซ็นเซอร์ด้านหน้าอีก 4 จุดนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ Daytime Running Light นะคะ ไฟตัดหมอกนะคะส่องสว่างตลอดการเดินทางพร้อมไฟหรี่มาในโคมนะคะ คันนี้ได้ล้อแม็กแท้เดิมจากโรงงานพร้อมดิสเบรก4ล้อเพิ่มความปลอดภัยให้กับ FC ทุกท่าน กระจกข้างมีไฟเลี้ยวมาให้พร้อมพร้อมกล้อง 360 องศารอบคันค่ะ เดี๋ยวมาดูภายในกันต่อเลย คันนี้เหมือนที่แจ้งไปว่าเป็นตัวขับ 4 นะคะ มีปุ่ม push start พวงมาลัย multifunction ค่ะที่รักจ๋าหน้าจอ touch screen เกียร์ออโต้เบรกมือไฟฟ้ามาพร้อมกับโหมดขับ 2 ขับ 4 ให้เรียบร้อย และที่สำคัญคันนี้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าให้เรียบร้อยนะจ๊ะ รถครอบครัวพร้อมใช้งาน มาพร้อมที่ชาร์จไฟบ้านให้ด้วย สะดวกสบายต่อการเดินทางไกลเกาะกลางมีให้เพิ่มความเพลิดเพลินนะคะ คันนี้บอกเลยนะคะไฟท้ายโฉบเฉี่ยวนะคะ ที่รักจ๋าสปอยเลอร์หลังจัดมาให้กล้องมองหลังก็มีมาพร้อมเซ็นเซอร์ด้านท้ายอีกทั้งหมด 4 จุด คันนี้ได้ประตูไฟฟ้าด้านท้ายด้วยสะดวกสบายนะคะ ต่อการขนของนี้เลยนะคะสัมภาระจุๆแบบนี้นะคะที่รักจ๋าของเจ๊จ้า นี่เลยขนได้แบบจุๆนะจ๊ะสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะ กับราคาค่าตัวน้องที่รักจ๋า 799,000 บาทนะคะ ใครสนใจจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์หรือคอมเมนต์ได้เลยกับราคา 799,000 บาท